คิดว่า aespa จะทำสถิติเพลงเดบิวต์ 1,000 ล้านวิวได้อย่าง BLACKPINK หรือไม่ กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมตามรับด้วยกันนะฮะ เข้าสู่กระทู้เด็ดด้วยนะครับ aespa เพิ่งสร้างสถิติเป็นวง K-POP ที่เพลงเดบิวต์มียอดวิวถึง 100 ล้านวิว เร็วที่สุดตลอดกาลแล้วคิดว่าในอนาคตจะมีโอกาสไหม ที่จะทำสถิติเพลงเดบิวต์มียอดวิว 1,000 ล้านวิวแบบ BLACKPINK เพราะ aespa เริ่มต้นมาดีมาก แล้วตอนนี้ก็ยังไม่มีวงไหนทำได้แบบนี้เลย ไปดูกันด้านฝั่งความเห็นเลยละกันนะครับผม ความคิดเห็นที่1นะฮะได้ตอบกลับว่า บอกเลยว่าได้ยังไงมันก็ต้องมีวันนั้น ตัวเลขวิวมันนับไปเรื่อยๆข้างหน้า ไม่ใช่ถอยหลังครับ อาจจะ 1 ปี 10 ปี หรือ 20 ปี อันนี้ยังตอบไม่ได้นะครับ ความคิดเห็นที่2นะครับผม ก็ต้องรอดูกันต่อไป พอยอดวิว K-POP ปัจจุบันนับว่าพุ่งดีกว่าช่วงหลายปีก่อน ถ้า aespa ดังมากในอนาคต ก็ทำให้คนสนใจตามดู MV เก่าๆมากขึ้นอยู่ดี ความเห็นต่อไปเลยละกันนะครับ แล้ว BLACKPINK เพลงเดบิวต์ได้ 1,000 ล้าน หลังจากปล่อยมากี่ปี ได้ไวรัลจริงๆจังๆ จากกระแสเพลง comeback หลังจากนั้น ถ้าตาม footstep นี้และอาจไม่ต้อง well match แต่อาจด้วยทางอื่นๆ วาระอื่นๆที่คาดไม่ถึง ก็ success ตามหัวกระทู้ได้ไม่ยาก จริงๆ ถ้าอยากแสดงความยินดีกับน้องๆ aespa ให้ยินดีโดยเฉพาะเลย เพลง Black Mamba โดน YouTube ลบวิวไปเยอะมาก บอกไว้เผื่อไม่รู้ จริงๆ จะได้ 100 ล้าน มีคนคาดการณ์ตั้งแต่ week หรือ 2 week แรกที่แล้ว ความคิดเห็นต่อไปเลยละกันนะครับผม ตอบตาม fact เราก็เป็นหนึ่งใน Blink ทุกวงก็มีสิทธิ์ที่เพลงเดบิวต์จะเดินทางไปถึงพันล้านวิวแน่นอน ถ้า YouTube ไม่ลดความนิยม และมีแพลตฟอร์มอื่นมาแทนเสียก่อน ขึ้นอยู่กับว่าจะเดินทางไปถึงช้าหรือเร็วแค่นั้นแหละ ความคิดเห็นต่อไปเลยละกันนะครับผม ขยันถามหาอนาคตกันจริงๆ ใครรู้อนาคตบ้าง ก่อนจะบอกว่าได้ 1,000 ล้านวิวไหม มาบอกเลยวันที่ 16 ให้เราก่อนละกัน ขอ 3 ตัวตรงๆพอ <laughs> ฮ่าเดมาไม่ถึง 2 เดือน มีแค่เพลงเดียวในนี้ เจมกันสนุกจริงๆ มาทุกวัน ถ้าปล่อยเพลงต่อๆไปแล้วปัง เพลงดังกว่าเดิมขึ้นเรื่อยๆ คนก็จะตามดู MV เก่าๆเพิ่มขึ้น และดึงดูดคนแฟนใหม่ๆได้เรื่อยๆ ก็มีโอกาสสูง แต่ถ้าเพลงต่อๆไปกระแสแผ่วลงต่อยอดได้ไม่ดีพอ ก็อาจจะยากหน่อยนะฮะ ความคิดเห็นต่อไปเลยละกันนะครับผม ถ้าวิวไม่แผ่วมาเรื่อยเรียงๆแบบบูมบาย่าที่วิวขึ้นวันละล้าน วันละ 900,000 ยืนระยะแบบยาวๆเป็นปีได้ก็น่าจะถึงครับ ถ้าจะทำได้ก็ต้องร่วมด้วยช่วยกันปั่นวิว คือฟังจริงจนจบเพลงแล้วก็ refresh หน้าเว็บ หรือยัดใส่ playlist แล้วฟังวนไปนะฮะ ไปต่อกันอีกความเห็นต่อไปแล้วกันนะครับผม มันเป็นเรื่องของอนาคต แต่อย่างที่หลายๆความเห็นตอบวงที่เดย์ในช่วงที่แพลตฟอร์มออนไลน์โซเชียลเริ่มเข้าถึงผู้คนได้อย่างแพร่หลายมากขึ้นจากเมื่อก่อนยอดวิวย่อมมีสิทธิ์โหดกันอยู่แล้ว สังเกตได้จากหลายๆวง Gen 4 แป๊บๆยอดวิวเกินล้านแตกกันหมด แถมอย่างกรณี aespa เป็นเกิร์ลกรุ๊ปในรอบหลายปีของค่ายใหญ่ด้วย ต้องได้รับความสนใจจากผู้คนเป็นธรรมดา ยอดวิวยังไงก็มีแต่เพิ่มขึ้นทุกวัน ขึ้นอยู่กับว่าระยะยาวแฟนๆจะเข้ามาวนดูซ้ำๆกันมากน้อยแค่ไหนนะฮะ ความคิดเห็นต่อไปแล้วกันนะครับผม คุณว่าตอน ITZY ยอดวิวเพลงเดบิวต์ปัง ก็มีคนเสี่ยมเปรียบเทียบกับ BLACKPINK หรือเปล่า แล้วตอนนี้ก็มาเสี่ยม aespa อีกแล้ว มันจะอะไรนักหนา ปล่อยวางบ้างเถอะนะฮะ ความเห็นต่อไปเลยนะครับผม รู้สึก YouTube เดี๋ยวนี้วิวขึ้นยากมากกว่าแต่ก่อนนะ แต่ aespa ก็ยอดวิวปังมากขนาดนี้ได้เนี่ย คนสนใจเยอะอยู่นะ จะไปถึง BLACKPINK ไหมก็ไม่รู้ aespa เพิ่งเดมาเอง แต่ปังตั้งแต่เดต้องปังมากๆขึ้นอีกแน่ๆ aespa ไม่จำเป็นต้องเท่า BLACKPINK หรอก เพราะน้องจะสร้างสถิติของตัวเอง คงเป็นเรื่องของเวลาแล้วแหละ ถ้าคำต่อไปดี ยังไงคนก็จะย้อนมาดูตำนานของน้องเอง ก็เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับผมกับหัวข้อเรื่องในวันนี้นะฮะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างล่ะครับ สามารถแสดงความคิดเห็นได้นะฮะที่ใต้คลิปเลยนะครับผม คลิปหน้าอยากให้พูดถึงเรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คลิปเช่นกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ไว้ด้วยนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ